สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องนะครับ บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นครับมื้อนี้ก็มาสรุปผลหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์นะครับ ประจำวันที่ ห้า เดือน สิบ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นวางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวันนะครับพี่น้องวางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวัน สามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกน้อยนะครับ แต่ต้องเล่นอย่างมีสติ คำเตือนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับพี่น้องสำหรับสรุปผลวันที่ ห้า เดือน สิบ นะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ หุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ วี พี นะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่อง นะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับพี่น้องเพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆนะครับแนวทางเด็ดๆดังๆจากทางช่อง บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อสำหรับเด่นวิ่งรูดประจำวันที่ ห้า เดือน สิบ นะครับ เด่นวิ่งรูด สาม กับ สอง นะครับพี่น้องเข้ามาเบิ่งไปพร้อมๆกันครับ วิ่งรูด สาม กับ สอง นะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูด สาม นะครับ เอฟ ซี บ่มักวิ่งรูด สามกับไปวิ่งรูด สองได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ไปวิ่งรูด สามได้คือเก่าครับพี่น้องอ่ะ สำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆนะครับที่มีทุนหลายก็สามารถนำไปเล่นสิบเก้าประตูได้คือเก่าบ่ว่าอยู่ตำแหน่งใดนะครับมาตำแหน่งใดถ้ามี สาม กับ สอง ได้เฮแน่นอนครับพี่น้อง มาเบิ่งพี่น้องครับวิ่งรูด สาม จับคู่ชุดเด่นนะครับ สาม สอง หนึ่ง ชุด เบิ้ลก็คือ สาม สาม สอง สอง นะครับพี่น้อง สำหรับสายวิ่งสายรูดก็มาที่วิ่งรูดสามเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะมาเบิ่งครับ วิ่งรูดสามจับคู่ชุดเด่น นะครับจอเน้นๆไปที่ สาม ห้า สาม หก สาม แปด สาม เก้า นะครับส่วนวิ่งรูดสองจับคู่จอเน้นๆไปที่ สอง ห้า สอง หก สอง แปด สอง เก้า นะครับเน้นให้ที่สี่คู่หน้าแล้วก็สี่คู่ท้ายเด้อพี่น้องเด้อเน้นให้ที่สี่คู่หน้าแล้วก็สี่คู่ท้ายนะครับ ส่วนตรงกลางนะครับพี่น้อง สาม เจ็ด สอง เจ็ด นะครับพี่น้องครับกันทุนไว้นะครับเซียนขอนแก่นในกันทุนเด้อพี่น้องเด้อตรงกลางครับ เอฟ ซี ใหม่นะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเบิ่งให้จบคลิปฟังให้จบคลิปนะครับสิได้รู้ว่าเซียนขอนแก่นเน้นให้หม่องใดเด้อครับพี่น้องเด้อ มาเบิ่งครับสำหรับ เด่นวิ่งรูดนะครับ สามกับสองนะครับพี่น้องอ่ะ มาเบิ่งครับพี่น้องเลขกำลังวันนะครับ หนึ่ง สี่ หก แปดนะครับหนึ่ง สี่ หก แปดพี่น้องครับสามารถนำมาวิ่งกันได้คือเก่าครับหนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง แปด สี่ หก สี่ แปดและก็หก แปดนะครับ อ่ะ สำหรับเด่นวิ่งรูดสามกับสองนะครับพี่น้องวันที่ห้าเดือนสิบพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามารถนำมาจับคู่กับเลขกำลังวันใดคือเก่าครับพี่น้องครับมาเบิ่งครับพี่น้อง วิ่งรูดสามจับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่สาม หนึ่ง สามสี่ สามหก สามแปดนะครับ สามหนึ่ง สามสี่ สามหก สามแปด ตัวกันก็คือสามหนึ่ง สามสี่เด้อพี่น้องเด้อสามหนึ่ง สามสี่นะครับส่วนสามหก สามแปด เซียนขอนแก่นจับคู่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง มาเบิ่งกันต่อครับพี่น้องครับวิ่งรูดสาม ผ่านไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งวิ่งรูดสองนะครับวิ่งรูดสองจับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่สองหนึ่ง สองสี่ สองหก สองแปดนะครับสองสี่ สองหนึ่ง สองสี่ สองหก สองแปดนะครับตัวกันก็คือสองหนึ่งกับสองสี่เด้อพี่น้องเด้อส่วนสองหก สองแปด เซียนขอนแก่นจับคู่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง อ่ะ สำหรับ เอฟ ซี ที่มีทุนน้อยนะครับกลับมาเบิ่งตรงนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่มีทุนน้อยหรือว่างบน้อยนะครับพี่น้อง มาดูตรงนี้นะครับเด่นวิ่งรูดประจำวันที่ห้าก็คือสามกับสองนะครับสามารถสามารถกอดข้อกันมาได้ที่เก่าครับพี่น้อง ส่วนวิ่งอ่าส่วนตัวประกบนะครับพี่น้องศูนย์กับสี่สามารถกอดข้อกันมาได้คือกันครับพี่น้องครับ มาเบิ่งครับพี่น้องจับคู่นะครับ สามศูนย์ สามสี่ สองศูนย์ สองสี่นะครับเซียนขอนแก่นเน้นในไปที่สามสิบกับสองสี่เด้อพี่น้องเด้อเน้นในที่สามสิบกับสองสี่ เอฟ ซี บ่มักสามสิบ สองสี่ก็ไปที่สามสี่ สองศูนย์ได้คือกันครับพี่น้อง ไปที่สามสี่ สองศูนย์ได้คือกันครับ อ่าเข้ามาเบิ่งกันครับสรุปผลหุ้นวันที่ห้าเดือนสิบพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ลาวสตาร์นะครับ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ มาเบิ่งพี่น้อง สำหรับลาวสตาร์นะครับพี่น้อง บนสี่ หก เจ็ด ล่างสอง สี่นะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่วิ่ง สองล่างนะครับพี่น้องวิ่งสองล่าง จับคู่นะครับกับเลขกำลังวันนะครับ สอง สี่นะครับพี่น้อง มาสอง สี่ตรงๆนะครับ ส่วนงบน้อยนะครับก็มาที่สอง สี่ตัวเน้นนะครับพี่น้อง ตรงๆคือกันครับพี่น้องครับ สำหรับ ลาวสตาร์นะครับพี่น้องได้เฮนะพี่น้องเนาะสำหรับลาวสตาร์ บ่เป็นการเสียเวลานะครับพี่น้องมาเบิ่งกันต่อมาตามกันต่อครับพี่น้องครับเฉพาะกิจบน สาม เจ็ด สามล่างศูนย์ เก้านะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่วิ่ง สามบนนะครับมาทั้งหลักร้อยและก็หลักหน่วยด้วยครับพี่น้องเด้อมาทั้งหลักร้อยและก็หลักหน่วยนะครับ อ่ะจับคู่ ไปที่สาม เจ็ดนะครับพี่น้องมาเจ็ดสามนะครับได้เฮคือกันครับพี่น้องสำหรับเฉพาะกิจนะครับ ได้เฮนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับพี่น้อง วิ่งก็มาที่วิ่งสามนะครับพี่น้อง สายวิ่งได้เฮนะครับจับคู่เจาะเน้นๆจับคู่ก็ได้เฮเลยครับพี่น้องเด้อเฉพาะกิจ มาเบิ่งกันต่อครับหน่อยรอบพิเศษบนสอง หก เจ็ดล่างเจ็ด เก้านะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่วิ่ง สามไอ้วิ่งสองบนนะพี่น้องเนาะ วิ่งสองบนนะครับ จับคู่จอเน้นที่สองหกนะครับพี่น้องแต่ว่าไปอยู่ข้างหน้าได้ครับพี่น้องเด้อก็ถือว่าบ่เข้าถือว่าเข้าเฉพาะวิ่งสองบนนะครับพี่น้อง บ่เป็นการเสียเวลานะครับมาเบิ่งกันต่อน้อยรอบปกติบนนะครับสี่ สี่ ห้าล่างสี่ล่างห้า ห้านะครับพี่น้องแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ หลุดนะครับพี่น้อง หลุดด้วยครับพี่น้องเด้อสำหรับน้อยรอบปกตินะครับ ต้องขอโทษ เอฟ ซี ทางช่องกันแล้วกันครับพี่น้อง อ่ะ มาเบิ่งกันต่อพี่น้องครับ สำหรับ วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี บน หนึ่ง เก้า สองล่างสี่ แปดนะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่วิ่ง สองบนนะครับพี่น้องวิ่งสองบนจับคู่เจาะเน้นๆไปที่สองเก้านะครับมาเก้าสองเรื่องพี่น้องเด้อมาเก้าสองนะครับบนนะครับ ส่วนล่างนะครับก็มาที่เลขกำลังวันจับคู่วินกันที่สี่ แปดนะครับพี่น้อง สี่แปดตรงๆนะครับเลขกำลังวันจับคู่วินกันนะครับ ได้เฮนะครับพี่น้องสองเด้งคือเก่าครับพี่น้องสำหรับ วี ไอ พี นะครับพี่น้อง สองเด้งนะครับบนล่างนะครับพี่น้อง ดีใจนะ เอฟ ซี ตั้งช่องด้วยครับพี่น้องเด้อสำหรับ วี ไอ พี เอาคืนเนาะพี่น้องเนาะเอาคืนครับ สำหรับท่านใดที่ตามเซียนขอนแก่นนะครับทำตามเซียนขอนแก่นบอกได้เฮแน่นอนครับพี่น้อง อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับสรุปผลก็เป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ แนวทางหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนดาวโจนปกติดาวโจน วี ไอ พี นะครับเซียนขอนแก่นสรุปผลให้ เอฟ ซี ทางช่องได้เบิ่งกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่าเฮากะมาตามกันต่อสำหรับแนวทางวันที่หกเดือนสิบพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก่อนอื่นนะครับเซียนขอนแก่นก็ขออนุญาตเอาแนวทางวันที่ห้าเดือนสิบพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดลงจากหน้าจอก่อนเนาะพี่น้องเนาะอ่า สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นงวดประจำวันที่หกเดือนสิบพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนดาวโจนปกติดาวโจน วี ไอ พี นะครับพี่น้อง เอามาตามกันต่อครับสำหรับเด่นวิ่งรูดประจำวันที่หกเดือนสิบ นะครับ เด่นวิ่งรูดนะครับ หนึ่งกับศูนย์นะครับเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูดหนึ่งนะครับ เอฟ ซี บ่มักวิ่งรูดหนึ่งครับไปวิ่งรูดศูนย์ได้คือเก่าครับพี่น้อง พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องน้อง เอฟ ซี ตั้งช่องนะครับที่มีทุนหลายก็สามารถนำไปเล่นสิบเก้าประตูได้คือเก่านะครับเพราะว่าสิอยู่ตำแหน่งใดมาตำแหน่งใดถ้ามีหนึ่งกับศูนย์ได้เฮแน่นอนพี่น้องครับ อ่ะ เฮามาเบิ่งไปพร้อมๆกันเด้อครับพี่น้องเด้อ สำหรับเด่นวิ่งรูด หนึ่งกับศูนย์นะครับพี่น้อง สำหรับสายวิ่งสายรูดเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่ง รูด สูรูดหนึ่งนะครับพี่น้องเด้อเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูดหนึ่งนะครับแคปหน้าจอไว้จะเบิ่งกันครับพี่น้อง อ่ะ มาเบิ่งครับพี่น้อง เด่นวิ่งรูดหนึ่งจับคู่ชุดเด่นนะครับพี่น้องหนึ่งศูนย์หนึ่งชุดนะครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งชุดเบิ้ลก็คือหนึ่งหนึ่ง ศูนย์ศูนย์นะครับพี่น้อง สำหรับสายวิ่งสายรูดเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูดศูนย์นะครับ มาเบิ่งพี่น้องวิ่งรูดศูนย์จับคู่ เจาะเน้นๆไปที่ วิ่งรูดหนึ่งเจาะคู่เจาะเน้นๆไปที่หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหก แล้วก็ตามมาด้วยหนึ่งเจ็ดนะครับพี่น้องส่วนวิ่งรูดศูนย์จับคู่เจาะเน้นๆไปที่ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หก แล้วก็ตามมาด้วยศูนย์เจ็ดนะครับพี่น้องเน้นให้ที่สี่คู่หน้าเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็เน้นให้ที่สี่คู่ท้ายนะครับ ส่วนตรงกลางครับพี่น้องตรงกลางนะครับ หนึ่งห้า ศูนย์ห้านะครับเซียนขอนแก่นให้กันทุนไว้เด้อพี่น้องเด้อ กันทุนไว้ครับสำหรับ เอฟ ซี ใหม่นะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเบิ่งให้จบคลิปฟังให้จบคลิปนะครับสิได้รู้ว่าเซียนขอนแก่นเน้นให้ตรงไหนเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ อ่าสำหรับเลขกำลังวันนะครับประจำวันที่หกเดือนสิบเลขกำลังวันนะครับสามห้าเจ็ดเก้าก็สามารถนำมาวิ่งกันได้ที่สามห้า สามเจ็ด สามเก้า ห้าเจ็ด ห้าเก้าแล้วก็เจ็ด เก้าครับพี่น้องครับ อ่าสำหรับ เอฟ ซี นะครับ มาเบิ่งครับ สำหรับเซียนขอนแก่นกสิพาพี่น้องนะครับเด่นวิ่งรูดประจำวันที่หกเดือนสิบก็คือหนึ่งกับศูนย์นะครับ ก็สามารถนำมาจับคู่กับเลขกำลังกำลังวันใดที่เราพี่น้องวิ่งรูดหนึ่งจับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้านะครับหนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้าตัวกันก็คือหนึ่งเก้าเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดเซียนขอนแก่นจับคู่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มาเบิ่งกันต่อครับวิ่งรูดศูนย์จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้านะครับพี่น้องตัวกันก็คือศูนย์เก้าเด้อพี่น้องเด้อส่วนศูนย์สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์เจ็ดนะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นจับคู่เรียบร้อยแล้วพี่น้องครับ อ่ามาเบิ่งกันครับสำหรับงบน้อยนะครับประจำวันที่หกเดือนสิบนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดงบน้อยนะครับเด่นวิ่งรูดก็คือหนึ่งกับศูนย์นะครับ สามารถกอดข้อกันมาได้ที่เก้าด้วยพี่น้องเด้อ ส่วนตัวประกบนะครับสี่กับหก นี่คือกันครับพี่น้องสามารถกอดข้อกันมาได้คือกันครับพี่น้องสี่กับหกนะครับ มาเบิ่งครับพี่น้องครับจับคู่ หนึ่งสี่ หนึ่งหก ศูนย์สี่ ศูนย์หกนะครับ เซียนขอนแก่นชอบส่วนตัวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี กับคงสิรู้กันอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือชอบส่วนตัวก็คือหนึ่งหก และก็ ศูนย์หกนะครับ เซียนขอนแก่นชอบหนึ่งหกแล้วก็ศูนย์หกเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี บ่มักหนึ่งหกศูนย์หกก็ไปที่หนึ่งสี่ศูนย์สี่ได้คือกันครับพี่น้อง อ่า สำหรับ เอฟ ซี ทางช่องนะครับที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันนะครับพี่น้องเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับพี่น้อง อ่าสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่อยากจะให้กำลังใจเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องก็เข้าไปในช่อง YouTube นะครับพิมพ์ภาษาไทยบอยไม้สระอีทอทหารสระอีอย่าลืมใส่จุดเด้อพี่น้องเด้อหลังจากใส่จุดแล้วนะครับก็จิ้มไปที่ บี ที นี่ครับพี่น้องจิ้มไปตรง บี ที นะครับพี่น้อง หลังจากนั้นนะครับรูปโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องมันก็จะเด้งขึ้นมาเด้อพี่น้องเด้อมันก็จะเด้งขึ้นมาให้ เอฟ ซี ตั้งช่องได้เห็นกันครับพี่น้อง รูปโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นนะครับสวมเสื้อคอปกเอ่อสวมเสื้อสีแดงหรือว่าสีน้ำเงินนี่แหละครับพี่น้อง อ่า มันก็จะเด้งขึ้นมานะครับพี่น้องก็จิ้มไปตรง รูปโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องจิ้มไปตรงรูปโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นนะครับหลังจากนั้นนะครับพี่น้องมันก็สิเด้งเด้งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องให้ เอฟ ซี ทางช่องได้กดติดตามนะครับกดติดตามเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อกดติดตามไม่เสียตังค์นะครับพี่น้องส่วนกดไลค์กดแชร์กดได้ทั้งวันนะครับพี่น้องครับกดติดตามไม่ได้เสียตังค์เด้อพี่น้องเด้อนะครับการให้กำลังใจกันกันเป็นก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะพี่น้องเนาะอ่า อ่าอ่า ก็คือกันแหละครับพี่น้อง อ่าเซียนขอนแก่นกะ สิได้นำแนวทางดีๆนะครับ มาให้กับฝากตอนกับ เอฟ ซี ทางช่องนะครับพี่น้อง อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆนะครับ ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมพี่น้องครับก็ขอให้ทุกท่าน นะครับมีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเฮงๆปังๆไปน้ำกันครับสำหรับแนวทางงวดประจำวันที่หกเดือนสิบพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดหุ้นหน่วยรวมลาวดาวโจรดาวโจรปกติดาวโจร วี ไอ พี นะครับพี่น้อง ให้ เอฟ ซี ทางช่องนะครับสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยน้ำไปไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแห้งกันสู่คู่สู่คนนะครับสำหรับ อ่า เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ดูแลสุขภาพนะครับ ดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่เดินทางก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับด้วยพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนขอนแก่นนำมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับหุ้นนอยรวมนะครับ สำหรับคืนนี้มื้อนี้นะครับเซียนขอนแก่นก็ ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนพ้อกันใหม่นะครับพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะครับราตรีสวัสดิ์ครับ